จัดตัวให้ลูกสาวครบรอบ ยี่สิบแปด ปีวันนี้ค่ะ อันนี้ห้องลูกสาวค่ะ
Ja, ja.
วันเกิดเขาถ่ายตัวเขาไม่ได้นะคะ เขาสงวนลิขสิทธิ์ อันนี้รถเข็นของเขาค่ะ
Ja.
ห้องนอนส่วนตัว
Litt grann. Litt. Kan du ta og så overta, så gi vann, men vær forsiktig.
สวย
Jeg skal bare gå ut litt, jeg, kan vi prate utpå her isteden.
เขาเขียนว่า Happy Birthday อยู่ข้างฝาค่ะ ของขวัญยังไม่เปิดค่ะ <laughs> ลูกสาวนอนอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ย่าลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ ย่าได้ยินเสียงแม่ใช่ไหม อุ้ยใครจัดห้องให้ใหม่ อันนี้เพิ่งเคยเห็น จัดห้องให้ลูกสาวใหม่ เดี๋ยวแม่มาลูกแม่ถ่ายแป๊บหนึ่ง อันนี้รูปที่ไปทำบุญที่วัดธรรมกายค่ะ อันนี้ภาพของเขา พระของเขาจะเขียนชื่อของเขาที่ฐานพระค่ะ ยูเลียชูกลานซึนแล้วก็ข้างบนเป็นพระพุทธจารย์เกี้ยว มีไว้ตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่เขาอยู่บ้านกับพ่อแม่ เดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวแม่มากำลังให้น้ำหนูที่ท้องเนี่ย อืม วันนี้วันเกิด สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้หนูจงหายวันหายคืนนะคะ คนเก่งนะ อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจทุกลมหายใจเข้าออกจ้า อุ้ยยืดเส้นยืดสาย นี่ให้อาหารเสร็จแล้วก็ให้น้ำฉีดทางท้องนะคะ เขาไม่ดื่มไม่ทานทางปาก ก็ให้ทีละหน่อยทีละหน่อยค่ะ เออชุดสวยจังเลย ลูกสาวแม่ชุดสวยจังเลยค่ะ อืม วันนี้ลูกสาว อายุครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ขอให้ลูกสาวของแม่ จงอยู่เย็นเป็นสุข สุขกาย สุขใจทุกลมหายใจเข้าออก จนกว่าจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานนะคะ คนเก่ง ขอให้หนูอยู่เย็นเป็นสุข แม่ยกบุญให้ บุญที่แม่ได้สร้างได้ทำมา แม่ยกให้ และขอให้บุญจงช่วยหนูได้นะคะ ลูกสาวแม่ สุขกายสุขใจค่ะ
Sånn.
ลูกสาวพร้อมแล้วค่ะนั่งอยู่ตรงนี้เอง <laughs> ลูกสาวแม่นั่งอยู่ตรงนี้เองรอทานเค้กใช่ไหมคะอืม